ว้าวพี่น้องสุดยอดเลย ว้าว โอ้
สวัสดีครับทุกท่านครับสามบายดี เอฟ ซี อ่าบ่าวหน้าบ่าวนาเดี๋ยวนานา <laughs> สำหรับตอนนี้บ่าวโบกับบ่าวหน้านะครับยืนอยู่ตรงที่ สถานีรถไฟอันเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยนะพี่น้องเนาะนั่นคือสถานีรถไฟหัวลำโพง ย้อนอดีตไปบางท่านอาจจะมีความหลังนะเคยเดินทางจากอ่อสถานีรถไฟหัวลำโพงออกไปต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนย้อนไปอาจจะยี่สิบปีสามสิบปีนะครับหลายๆท่านที่เคยมาเนี่ย นี่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นมีสถานีรถไฟแห่งใหม่แล้วคือสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์เนี่ยรถไฟทั้งหมดก็จะไปอยู่พุ่นหมดเลยนะส่วนอยู่ตรงนี้ก็มีแค่รถไฟที่จะไปปราจีนนะฮะหรือว่าเป็นทางตะวันออกเดี๋ยวบ่แน่ใจ แต่จริงๆจะมีอีกหนึ่งความตื่นเต้นนะฮะพี่น้องครับวันนี้จะเห็นรถไฟ และก็เป็นสถานที่เหมือนมี อ่าทางในเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ย พิพิธภัณฑ์รถไฟแล้วก็จะมีรถไฟที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองหมดเลยพี่น้องเอ้ยนะหรือว่าย้อนไปร้อยกว่าปีพุ่นนะ
เมื่อกี้นี่ก็ <laughs> หัวหน้าให้ไอโบเนาะเราเป็นผู้บรรยายนะเพราะหัวหน้าก็บ่ค่อยได้มาเท่านี้นะหัวหน้าคิดว่าสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศ อ่ารถรถไฟนะรถไฟที่มีความเก่าแก่ที่ไอโบเราเว้าเนาะเดี๋ยวหัวหน้าก็ สิพาทุกคนอ่าเข้าไปเบิ่งแล้วกันเนาะบรรยากาศ
นั่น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 รถไฟ
อ๋อ
รถรถตัวนี้เป็นรถที่ไว้สำหรับโชว์แต่รถที่เป็นแลนจริงนะเพิ่นจะซ่อมอยู่ที่
เออ
อ่าอูมักกะสัน มีสร้างญี่ปุ่นมีอูมักกะสันแล้วมันก็จะมาวิ่งมาตรงนี้
แล้วนี่ยังวิ่งได้อยู่บ่ยังแล่นได้อยู่บ่
ได้ละได้แดนไหลแต่ว่าเพิ่นเอามาไว้โชว์ไง
พี่น้องบรรยากาศนี่ก็เป็นรถโอ้รถ บู อ่า งามแฮงเลยเนาะเนาะโอ้ อิหยังอันนี้ โอ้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 เดี๋ยวๆๆเพิ่นก็บอกอยู่มั้งนี่ อืม โอ้นี่ขบวนนี่ก็ยาวเลย หกหนึ่ง อ๋อนี่เป็นน่าจะเป็นหัวอ่าหัวหัวขบวนเนาะหัวรถไฟเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยบ่น่าก็เพิ่งมาครั้งแรกเนาะเนาะบ่น่าก็บ่ค่อยรู้อ่าเรื่องราวความเป็นมาพอเท่าใดเนาะเนาะก็พอรู้ๆแหละแต่ว่าบ่น่ารู้บ่ลึกขนาดนั้นเนาะเนาะก็เลยให้อ้ายสองอ้ายเพิ่นบรรยายไปเนาะเนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟหัวลำโพงโอ้เพิ่นจัดแต่งไว้ให้เราถ่ายรูปถ่ายหยังได้สวยงามเลยเด้อ เออนี่ อ๋อ นี่คือบรรยากาศอยู่ที่ รถไฟสถานีหัวลำโพงเนาะ อืม สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนาะพี่น้อง คือล้อนี่เป็นเหล็กหรือเป็นไม้เนาะพี่น้อง บ่แน่บ่แน่ใจเนาะว่าล้อนี่เป็นเป็นเหล็กหรือเป็นไม้โอ้แต่ก่อนนี่น่าสิเป็นเหล็กแหละมั้งเนาะพี่น้องเนาะอืมโอ้ตื่นเต้นเด้ได้เห็นครั้งแรกเนาะยังใหม่อยู่ได้จริงๆแล้วก็ได้เพิ่นรักษาเก็บรักษาไว้ได้ดีแฮงเนาะแม่เนาะส่วนเพิ่นเก็บรักษาได้ได้ดีเนาะอืมอ๋อรถไฟฟ้าไอน้ำไอน้ำ <laughs> โอ้ใส่เป็นระบบไอน้ำเนาะแม่เนาะอืมเพิ่นก็บอกได้นี่ว่าน้ำเอียงเท่านั้นเท่านี้เนาะความระยะแบ่งสิเนาะเนาะเพิ่นว่านี่อันนี้ข้อมูลหน่อยเนาะเพิ่นว่าใช้ในปีอ่าสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกเนาะเอ่อแล้วก็เลิกใช้ในปีพศสองห้าหนึ่งศูนย์เนาะเนาะเราไปพวกเราคูณหารเนาะว่าประมาณกี่ปีเนาะแต่ยังใหม่แฮงเนาะเนาะเพิ่นก็เก็บรักษาแล้วก็บำรุงรักษาไว้ได้ดีเนาะเออสุดยอดสุดยอดบรรยากาศยังใหม่อีหลีเนาะเพิ่นเก็บรักษาได้ตัวดีแฮงเนาะเนาะโอ้สุดยอดเลยเป็นรถไฟระบบอ่าไอน้ำเนาะเนาะคือแบบว่าเพิ่นใช้ฟืนมั้งแต่ก่อนเนี่ยในบ่น่าบ่แน่ใจเด้อเด้ออ่าก็ต้องไปหาข้อมูลกันอีกทีเนาะว่าน่าจะใช้ฟืนแล้วก็เป็นไอน้ำขึ้นมาเนาะเนาะนี่บรรยากาศโอ้สวยงามเลยเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นอ่าครั้งแรกเนาะที่บ่น่าได้มาเห็นรถไฟนั่นน่ะเนาะคือนี่เป็นเป็นบ่ฮู้ว่าเป็นหัวหรือว่าเป็นน่าจะเป็นหัวขบวนเนาะเพราะว่าแต่ละขบวนก็สิมีเลข number ติดนั่นเนาะสุดยอดแฮงสุดยอดแฮงพี่น้องบรรยากาศหกหนึ่งเนาะหกหนึ่ง
อ่าเก็บไอ้น้ำเพื่อมาดันลูกสูบสุดยอดไหมสุดยอดครับ เก็บคนมันเรื่องมาจาก
ตอนนี้เรากำลังนั่งท่ารถอ่าไอน้ำมาหน่อยเนาะเป็นรถที่เพิ่นมันสำคัญสำคัญเนาะเพิ่นจั่งสิได้มาอ่ามาวิ่งให้คนได้ชมให้คนได้ขึ้นเนาะเนาะมื้อนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะเป็นวันปิยมหาราชเนาะเนาะก็มื้อหน้าก็ได้มีโอกาสมาพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่อ่าสถานีรถไฟรถไฟหัวลำโพงเนาะไปชมกันเนาะเราชมกันเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ โอเคเนาะตอนนี้รถอ่าระบบไอน้ำกำลังสิ อ่า วิ่งเข้ามาที่ชานชาลา ที่หกของอ่า สถานีหัวลำโพงเนาะ ว้าวพี่น้องมาเลยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศเนาะที่เป็นครั้ง อ่าครั้งหนึ่ง ในชีวิตเนาะที่ได้มาเคยเห็นแบบนี้เนาะ ว้าวพี่น้องเอ้ย
ขบวนที่เก้าศูนย์สองครับ จากกรุงเทพลำโพงไป
คือเป็นรถไฟอ่าสายพิเศษเนาะ เพิ่นสิเปิดเพิ่นสิให้อันนั้นในปีน่าสิเป็นปีละครั้งเนาะอันนี้ถ้ามันเอาพี่ขอโทษขออภัยนะเนาะ น่าสิเป็นปีละครั้งเพราะว่าอ่าเป็น ขบวนที่ในวันสำคัญเท่านั้นเนาะ มาแล้วมาแล้ว ปูดปูดปูด
เออ เดี๋ยวจากเลยนะแปซิฟิกครับ
โอ้ โอ้ ว้าวพี่น้องสุดยอดเลย ว้าว โอ้ โอ้ ว้าวพี่น้องสุดยอด บรรยากาศเนาะ โอ้ คนก็ลงมาในขบวนเนาะเนาะ โอ้ โอ้แปดสองสี่ขบวนแปดสองสี่รปทแปดสองสี่ โอ้พี่น้องไอ้น้ำเนาะไฟน้ำเนาะ อยู่ใกล้ๆนี่ร้อนรู้สึกร้อนเนาะเนาะ โบแน่ใจว่าปีปีละครั้งหรือบ่แต่เสียงดังๆ เสียงอาจสิดังแน่เนาะเพื่อนเนาะ โอ้ แบบนานๆที่เนาะสวัสดีครับเนาะบรรยากาศ โอ้ รถนี่เป็นร้อยปีแล้วยังสามารถขับเคลื่อนได้ใช่ไหมพี่น้อง เป็นครั้งแบบว่า อ่าบ่ฮู้บ่แน่ใจว่าปีละครั้งหรือว่า จะได้หรือบ่แน่ใจเนาะ เป็นบรรยากาศ นี่เจ้าหน้าที่เพิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่น ป้าพี่น้อง ควัน ไอน้ำเนาะ อู้ ไอน้ำผู้กระสูดเนาะ โอ้สุดยอดเลย เมื่อกี้คนยังบ่มีเลยตอนนี้คนเต็มสถานีแล้วพี่น้อง เสียงดังแห้งเนาะเนาะ ก็เป็นควันเป็นอายน้ำนอนเนาะ รู้สึกว่าฮ้อนฮ้อนเนาะปอ เดี๋ยวนะว่าให้เบิ่งไกลๆเนาะรู้สึกว่าร้อนนะพี่น้องเอ้ย อุ๊ยมีน้ำหยดด้วย บ่มีควันออกด้วยนะมีไอน้ำออก อ๋อ ร้อนร้อนรู้สึกร้อนเนาะบ่รู้ว่าในข้างในมีหยังเนาะ เป็นน้ำบ่ได้จะได้ โอ้โห ฝรั่งขึ้นไปเชยเนาะ เพิ่นให้ขึ้นไป อาจจะขึ้นไปถามไทยอย่างจักอย่าง ไป ไปลองเบิ่ง ร้อนเนาะเนาะรู้สึกว่าร้อนเนาะ โอ้คือก็ยอมรับว่าแต่สมัยก่อนนี่ระบบแบบ ตอนยังทันได้ทันสมัยอะเนาะ ก็เพิ่นก็ สุดยอดแล้วแต่ว่าถึงว่าความ เก็บรักษา ส่วนได้สุดยอดเลยเนาะยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เลยเนาะ ไอ้น้ำไม่เรียเนี่ย รถไฟสิออกแล้วเนาะ สิถอยหลังหรือสิไปจั่งใด โอเคเนาะคือเมื่อกี้นี่เราได้พาทุกคนมาชมอ่า รถไฟขบวนพิเศษเนาะในมื้อนี้เป็นวันที่เป็น วัน ปิยมหาราชเนาะซึ่งถึงกับว่า เพิ่นก็เลยได้เอารถไฟแล่นตั้งแต่ กรุงเทพไปต่างจังหวัดเนาะแล้วก็แล่นกลับมาเนาะเนาะ แล้วก็มีคนสนใจหลายเนาะบ่น่าหนึ่งในหั้นเนาะที่แบบว่า ตื่นเต้นกับการที่ได้เห็นแบบนี้เนาะเพราะว่าบ่น่าเชื่อว่ารถขบวนนี่แบบว่า มีมีมาประมาณแบบต่ำเกือบร้อยปีเนาะอันนี้คือบ่น่า คิดว่าเนาะเพราะว่าเป็นอิหยังที่สุดยอดเนาะที่เอาของเก่ามารีโนเวตใหม่แล้วก็มาใช้ อ่าเพิ่นอาจสิบ่ได้ใช้ตลอดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ใช้แต่ว่ายังใช้ได้เนาะเพื่อให้เป็นบุญตาของเราได้เห็นนะครับเนาะ โอเคเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานานะแม่นเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้วันหน้าฝากคำว่าสบายดีสวัสดีครับ บาย